สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาบักในห้องแชท หรือห้องในภาษานะครับผม ผมชื่อเบบี้สามารถแอดเป็นเพื่อนได้นะครับในเซิร์ฟเดย์นะครับผม อย่างแรกให้เราไปเข้า ไปเข้าที่ห้องแชทเลยนะครับผม ครับ รถดันสกูนะครับ ตอนนี้เป็นช่วงคริสต์มาสนะครับปีสองห้าห้านะครับ
ตอนไหน
มันโลกแตกครับเลยมาแล้วนะครับ อย่างแรกนะเราวิ่งกระโดดนั่งพร้อมกันนะครับ กระโดดสปริงบาร์นะครับไอ้เชี่ย ไป ติดแล้วเอ้ยมันชอบหลุดอ่ะอะไรเนี่ย ได้แล้วนะครับ ต่อไปให้เรากดนั่งกับกระโดดพร้อมกันนะครับ กดย้ำๆเลยนะครับ แล้วมันก็จะขึ้นให้เองนะครับ เนี่ยมันชอบติดตรงเนี้ยเป็นไรไม่รู้อ๋อ แซมติดหัวนะครับ นี่ก็ได้แล้วนะครับ ฟาบฟาบฟาบ ก็คงจะเข้าใจแล้วนะครับว่าบักเขาบักกันยังไงนะครับ ช่วงต่อไปจะไปพาบักกันตรงโน้นนะครับโน่นโน่นโน่น นะครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ